เพื่อนๆครับ เพื่อนๆไปพักผ่อนที่สวนสาธารณะ แล้วรู้สึกผ่อนคลายใช่ไหมครับ เพราะว่าสวนสาธารณะมีไว้เพื่อให้คนไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือเป็นสถานที่ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดี แต่มีสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ยังมีความหลอนให้ผู้ไปใช้บริการสวนสาธารณะได้เจอ จนเป็นความฝังใจให้น่ากลัว ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องต่อไปนี้คุณวิทย์เขาได้ฟังมาอีกทีจากคุณอำนวย เพราะคุณอำนวยเขาไปเจอเหตุการณ์ด้วยตัวเอง ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา 20 กว่าปีแล้ว เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับม้านั่งตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในสวนสาธารณะแห่งนั้น เป็นม้านั่งไม้เก่าๆ สีเขียวเข้ม ดูทรุดโทรมมาก แต่ก็ยังสามารถนั่งได้ ผู้คนที่มาเที่ยวสวนสาธารณะ ต่างก็แวะเวียนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจบนม้านั่งตัวนั้น เพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีความร่มรื่น ทำให้ผู้มานั่งรู้สึกสบาย อากาศเย็นสบายดี บางคนก็มานั่งอ่านหนังสือ บางคนก็มานั่งคุยกัน หรือบางคนก็มานั่งปล่อยอารมณ์ไปกับสายลม แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าม้านั่งตัวนั้นมีวิญญาณร้ายสิงอยู่ เรื่องเริ่มต้นก็มาจากชายชราคนหนึ่งครับ เขาชอบมานั่งเล่นที่ม้านั่งตัวนี้เป็นประจำทุกวัน ชายชราคนนี้เขาได้เสียชีวิตลงบนม้านั่ง ในลักษณะหงายท้องลงกับพื้นครับ จนมารู้ภายหลังว่า ชายชราคนนี้เสียชีวิตจากสาเหตุกินข้าวเหนียวหมูทอดแล้วติดคอ แต่ทางเทศบาลที่ดูแลสวนสาธารณะแห่งนี้ ปิดข่าวการเสียชีวิตของชายชราครับ เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครมาเที่ยวพักผ่อนในสวนสาธารณะแห่งนี้ หลังจากนั้นครับ ก็มีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นเรื่อยมาตลอด วิเคราะห์แล้วล้วนแต่เกิดขึ้นกับคนที่ชอบมานั่งที่ม้านั่งตัวนั้นทั้งนั้นเลย และเรื่องก็เกิดขึ้นอีก เป็นเรื่องที่ใหญ่โตมาก มีอยู่วันหนึ่ง ได้มีกลุ่มวัยรุ่นพากันมานั่งกินเหล้าที่ม้านั่งตัวนั้น พวกเขานั่งล้อมวงกัน คุยกันอย่างสนุกสนานเฮฮา สักพักมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเสียงดังในกลุ่มวัยรุ่นนั้นเอง เกิดการชกต่อยกันและทำร้ายร่างกาย จนกระทั่งปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนครับ ตรงบริเวณม้านั่งตัวนั้น ทำให้ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็พากันหวาดกลัวครับ ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปในสวนสาธารณะแห่งนั้นเป็นปี ม้านั่งตัวนั้นจึงถูกทิ้งร้าง แต่คนที่ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็มานั่งพักตามปกติครับ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้ มีอยู่วันหนึ่ง มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งมานั่งพักผ่อนที่ม้านั่งตัวนั้นตั้งแต่เย็น จนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกดิน และเริ่มมืดลงครับ สักพักทั้งสองวิ่งแตกตื่นมาหารปภ.ที่ประตูสวนสาธารณะ เพราะว่าเขาได้ยินเสียงกรีดร้องเสียงดังมาก บริเวณที่เขานั่ง แต่เขามองไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นเพียงเป็นเงาดำๆ ปรากฏข้างๆ ม้านั่ง ไม่รู้ว่าเป็นคนหรืออะไรครับ เขาจึงให้รปภ.ไปช่วยดู หลังจากนั้น รปภ.ก็รีบวิ่งไปดูจุดที่เสียงกรีดร้อง ปรากฏว่าไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย หลังจากวันนั้น รปภ.จึงได้ไปปรึกษาหัวหน้าหน่วยงานที่ดูแลสวนสาธารณะแห่งนี้ เขาเล่าให้หัวหน้าหน่วยงานฟังว่า ตอนเขาเข้าเวรได้เจอเหตุการณ์หลายครั้งบริเวณม้านั่งตัวนั้น และยังมีคนมาบอกว่าเจอเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้ หัวหน้าหน่วยงานฟังแล้วรู้สึกกังวลอยู่เหมือนกัน วันต่อมาจึงได้เชิญหมอผีมาดูสถานที่ตรงนั้น ว่าทำไมจึงมีเหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน หมอผีจึงได้มาทำพิธีบริเวณม้านั่งตัวนั้น และทักว่าสถานที่ตรงนี้มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ครับ เหมือนมันรอคอยเหยื่ออยู่ พอมีคนมานั่งมันก็จะหาวิธีทำร้ายหรือกลั่นแกล้ง มันอาจจะโผล่มาหลอกหลอนให้ตกใจกลัว หรือถึงขั้นทำร้ายร่างกายจนถึงตายเลยก็ได้ และอาจจะทำให้เกิดปัญหากันเอง เหมือนวัยรุ่นที่ทำร้ายกันเอง จนมีคนเสียชีวิตเกิดขึ้น ซึ่งถือว่าสยองมาก และมันอาจจะแอบติดตามเรากลับบ้านไปด้วยก็มี หลังจากนั้นมันก็จะสร้างความหวาดผวา ทำให้เกิดเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้ ตอนที่เราประมาทก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ จนกว่าเราจะกลายเป็นเหยื่อของมัน ส่วนใหญ่มันจะกระทำกับผู้ที่ไปนั่งม้านั่งตัวนั้น หมอผีได้บอกสาเหตุที่วิญญาณร้ายโกรธแค้น เพราะว่าวิญญาณลั่นออกมาว่า มีคนมานั่งทับหัวกู ใครจะไปทนได้ กูรู้สึกเหมือนโดนลบหลู่ โดนดูถูก และยังมีวิญญาณที่หิวโหยอีก และผู้มานั่งก็ไม่เคยเรียกให้กูกิน กูจึงต้องแก้แค้น วิญญาณตัวนี้บอกว่าจะเอาคืนให้สาสม และหมอผียังบอกอีกว่า วิญญาณพวกนี้มันยังวนเวียนอยู่ มันไม่ไปไหน และยังมีวิญญาณของคนที่เคยถูกโดนฆ่าตรงม้านั่งตัวนั้นมาร่วมด้วย รอคอยที่จะทำร้ายคนที่มานั่งทับหัวมัน ผู้คนจึงคิดว่า คงเป็นวิญญาณของชายเร่ร่อน เพราะว่าชายเร่ร่อนคนนั้นมานอนหนาวตายบนม้านั่ง หรือหิวจนอดตาย
ทำให้วิญญาณนั้นโกรธแค้น
เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะกิน ตอนที่มีชีวิตอยู่ เขาลำบากมาก เขาไม่มีบ้าน ไม่มีที่จะไป และต้องทนหนาวอยู่บนม้านั่งตัวนั้น ประกอบกับวิญญาณนั้นหิว ไม่มีอะไรจะกิน จนกระทั่งเสียชีวิตลง ทำให้เกิดความเจ็บปวดและอดอยาก ฝังอยู่ในใจของชายชราคนนั้น พอเขาตายไป วิญญาณก็ยังคงเวียนอยู่ที่ม้านั่งตัวนั้น ไม่ได้ไปไหน เพราะยังมีความรู้สึกผูกพันกับแห่งนั้น หรืออาจจะเพราะว่ายังมีความทุกข์ ความเศร้า ที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย และพอมีคนมานั่งบนม้านั่ง เขาก็คงรู้สึกเหมือนโดนลุกล้ำ โดนแย่งที่ โดนเหยียบย่ำซ้ำเติม ทั้งที่เขาไม่มีทางที่จะไปแล้ว จนทำให้กลายเป็นวิญญาณร้าย ที่จ้องจะทำร้ายคนที่มานั่งบนม้านั่งตัวนั้น หมอผียังบอกอีกว่าจะต้องทำการเรียกวิญญาณเหล่านั้น ให้มากินอาหาร มีทั้งวิญญาณชายเร่ร่อน วิญญาณชายชรา วิญญาณของชายวัยรุ่น ที่คอยมาหลอกหลอน กับคนที่มานั่งม้านั่งตัวนั้น หลังจากเรียกมากินอาหารแล้ว หมอผีจึงทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่บริเวณม้านั่งตัวนั้น ให้ไปสู่สุคติ หลังจากนั้นทุกคนต่างโล่งอก เพราะว่าหมอผีสามารถนำดวงวิญญาณทั้งหลายออกไปจากม้านั่งตัวนั้นได้สำเร็จ และได้นำม้านั่งตัวนั้นไปทำลายทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก และเพื่อให้ชาวบ้านเกิดความรู้สึกคลายกังวล ที่ทำให้สวนสาธารณะแห่งนั้นกลับมาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่เต็มไปด้วยความสงบร่มรื่นอีกครั้งครับ